สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้จะมาเก็บผักอีนุนหรือผักสาบแหละครับพี่น้อง ต้นเก่าที่เรามาปีที่แล้วครับ วันนั้นก็มาครับพานโจ
จู
แล้วก็พานผลครับต้นเก่า
มันไก่ได้มา
แต่วันนี้เปลี่ยนคนครับ
วันนี้เปลี่ยนคนมาก็พานไก่ครับพี่น้อง จากช่องไก่คนหากินครับพานผลครับ
สวัสดีครับครับ
ของท่านเลย ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
ผมเป็นหน่วยแบกเลยครับวันนี้เลย
อ่า
ปีนเขาไม่ได้ดอก
ต้นแรกของเราครับพี่น้อง แล้วก็ต้นแรกปีที่แล้วนั่นแหละ ก็เกือบจำไม่ได้ครับจำต้นไม่ได้ เนี่ยหน่วยเต็มเลยครับ โกโปรมาสู้ไม่ได้
ปีปีนี้มีหน่วยเนาะปีกายนี่ส่งนับไปทางดอก
อืม
มีหน่วย
หน่วยกำลังตะปุตตะปิดเลย
หน่วยกำลังใสกำลังกินเลย
อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านบนกันเก็บ อ่ะ มาบนยอดครับพี่น้อง โอ้หลายหน่วยเลยครับ ลักษณะดอกนะครับเนี่ย เออแล้วก็หน่วย เนี่ย โอ้ทางตะวันออก โอ้เยอะ เหมือนรอยข้าวกัวครับพี่น้องกิ่งแห้งๆเลย แห้งใหม่ๆอีก โอ้ กิ่งขวามือเนาะ เก็บเลย เดี๋ยวเราจะยึดมาเก็บกันเลย
มาทุกปีครับมือผมไม่ได้มาปีไก่เนี่ย ปีไก่นี่ก็
อืม
บอกพานมือพานผลครับ
ว้ายกบ
นี่ก็ ออกนาแรงครับผมเดือนมีนาต้นต้นเดือนมีนาเนาะ เราจะมาเก็บ กัน ออกมาข้างสองข้างครับผม ก็ไม่ได้มาบ่อยอะไร อันนี้ก็เขาทุกปีครับนู่นพานปุ้นครับผม ข้างล่าง เป็นหน่วยหาบครับ ผมเราผ่านหน่วยเก็บครับ
ลูกหาบลูกหาบ
ลูกหาบ โอ้อยู่ทานผ่านมือดู หน่วยเลยเดี๋ยว
ไว้
นี่แหละครับอร่อยครับหน่วยมันนี่
เผือกซิ่งบอกว่าเสียดายเออวะ
ผมมาเก็บมาแล้วมาได้กันทุกปี
<laughs> งัวงอกลูก มวยหน่วยนี่ ว้ายพวงนี่ครับพี่น้อง โอ้ สวยสวย วันนี้จริงนู่น ยึดมา ใจเย็น โดน หน่วยแตก
ถือว่าดกเอาเรื่องเลยครับ ดกเอาเรื่องเลย กำลังกินได้ด้วย
ว้าย
หวานมือเราเลยนะครับหวานมือทีมงานเราเลย
ยังงามเลย กิ่งนี่
ราคาเป็นไงครับพานนึกช่วงสี่ลูกยี่สิบเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ขายเหมือนทุกปีบอกว่ายี่สิบบาทอิ่มเข่าไปเลย
ลูกยิ่งเงี้ยเนาะขายดีเนาะ
จ้ะ
มันเขาขายเป็นโลเลย
ประมาณสี่ลูกห้าลูกยี่สิบบาท
โอ้ บุ้ยเครือนี่ไหม เห็นไหมน้อนี่พี่น้อง เครือนี่ เครือนี่เป็นสิบหรอ เห็นบ่น้อ
โอ้ดูเลยตุ๊บเลยเป๊ะ
เราเก็บเองกันว่า
โอ้โห พี่น้องเลยเครือนี่ ไม่ต้องยิกดูแล้วครับพี่น้อง
อ่อนทุกลูก
เหมาะเลย
ผมยังจะเอาได้ ไปอยู่แต่ทางผ่านมึกหมดเนาะ
ยืดเด้ ถ้าตัวให้เหมือนไฟแนนซ์นั่นน่ะ
โอ้ย
ไม่หลายดีครับพี่น้อง ว้าวขอบคุณครับ
เหมาะเลยนะเนาะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อะไรใช่ไหม
เอาละ
อาของหลัดไหม
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเก็บทีละมือ
มันนั่นดิ
มาถ่ายคลิปยัง พี่เก็บเลยนะ
เอาเลย
พันไก่ยึดให้ครับพี่น้องบ่อยกินนี่ ฟอด
ไปของผักอีนูนนะครับฤดูแล้งนี่พัดไปครับ เดี๋ยวจะเหนื่อยจะฝนเนาะ
อือ
ชีวิตคนก็จะมี
ลงเรือก็ครับจริงนี่เขาไม่มีใครหยุดได้
เรือนะครับเป็นที่เสียที่นี่ก็คือ
ต้องใครมาคนเดียวแล้วเนาะ
เหมือนสอยน่ะ
เดี๋ยวออกลูกออกผล
อือ
วู้อย่างไร
นะครับต้นไม้สูง
มือนี้อย่างไรครับพี่น้อง
เหมาะเลยเนาะ
เครือไปบังกล่องเฉย
ในช่วงฤดูแล้งครับเดี๋ยวออกดอกออก คนนี้คือคนเป็นเป็นคน
ยังหลายเลยครับพี่น้อง พรานไก่หยุดมาให้ เนี่ย ตะพุตะปิด ว้าว ยอดก็จิ้มได้
นี่สวยครับสองสามหน่วยครับผม
ยอดยอดอ่อน
ลักษณะหน่วย
บางคนเขาก็ชอบยอดบางคนเขาก็ชอบหน่วย
อ่อนนั่นนี่ นี่แบบบุ๊กครับ
เนาะ
อ่อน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 ว้าว
ว้าสวย
ยังว่าอย่างงี้ก็ เกือบยี่สิบบาทแล้วครับนี่สามสี่หน่วยนี่ แต่ว่าเหมือนเขาขายกิโลละร้อยห้าสิบหรือเปล่า
อ้าว
โอ้
ครับ
พอเป็นโลทำไมถูกอ่ะ
ไม่รู้ไงแต่ไม่รู้ว่าขายโลเท่าไหร่นะ ผมก็ยังไม่ search เลย ผมก็
มันจะขายเป็นกำ
ผมก็คงจะลงแหละครับเพราะว่า มันอยู่บนยอดพานเมืองเนาะการจะขึ้นไปมันก็
เอา สวยสวย
ไป อ่า ปีนกันมันก็ไม่ดีครับผมปีนมันน้อยเนาะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างครับ
ต้นไม้ดีกว่า
ตรงนี้ก็มุดแล้วครับเดี๋ยวไปหาต้นไม้กัน
อืม โว้ สวย เปลี่ยนมือซะหน่อย พรานไก่บอกมากเลยพี่น้อง นี่แหละ มีตั้งหลายหน่วยครับพรานไก่อยู่ด้านบน นี่ อู้พรานไก่บอก หูนี้ หูนี้โอ้ ต้นมะข่าแต่ครับ
เหนียวอยู่เนาะ
เหนียวเหนียวเหนียวอู้อย่างหลายหน่วยครับพี่น้อง
เหนียวไม่เหนียวไม่รู้เลยลุกขึ้นมาดูขาสั่นเริ่มเร็วเลยแล้ว
ใช่ไหมคาเต้ไหมนะตัวนั้น
เริ่มตับแขนแล้ว ฮะ
ตัวนั้นใช่ไหมคาเต้ไหม
แม่นเลย ไม่ต้นอะไรแม่นเลยต้นมะข่าเลย
อุ้ยหน่วยตะพุตะปิดเต็มเลยอ่ะขึ้นเลย ดอกก็กินได้
โอ้เก๋ไว้นี่เก็บมันลูกเก๋เอาไปไหม
เอาไปเลย
มันใหญ่นะ
มันดิ มันพึ่งแก่มันเอาช้อนตักได้
จัดไป ลูกพี่เรา
ไหนเครือมันอ๋อเห็นแล้ว อืม
เห็นไหมเนาะเห็นอยู่
เอาต้นนี้ต้นนี้เขาเห็นได้ไงเนาะคนสอยน่ะเนาะ
อืม
อืมคนสอยพลาดเลยนี่
มัดตัวนั้นยังสู้
อือ
ร้อยข้างศาสตร์เลย
เฮ้ยถ้าถ้าเขาเห็นต้นนี้นี่ว้าย บ่สอยอยากแถวตรงกันสับ
ก็ไม่เห็น
อืม
พี่น้องอุ้ย ตะพุตะปิดเลย ตะมุตะมิ
นี่มันใส่มันตอนนี้ยังหลาย
หนาผมก็ได้แค่นี้แหละ
อืมซอยเอาไหม
ตัดใหม่มาให้ผมสวยจ้ะ
โอ้มีบทเรียนเรา
ลองหาดูก่อน
เออพันไก่ไหนล่ะไม่ไหนล่ะ
ฮะนี่นะ
เออดิเอากันไก่ไหม
มา
ไม่ต้องหาอะไรพันผล เอากันไก่
เอาจ้ะ
เอากันไก่ของให้ตัดใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
หลอกทางด้วยโอเค เอ้ยหน่วยมันงามดีว่ะของใคร โอ้โห สวยมากว้าว ซ้ายว้าว หวังว่ากล้องจะเห็นนะ ว้าว อ้าวล่วงพันผลล่วง
ครับเดี๋ยวผมจัดการเองลูกไม่ร่วง
ถ้านี้มีต้นนี้หยุดไว้ปานนี้ถึงขึ้นแล้ว
ถึงร่วงไม่ใจ
ไปเลย
เอาให้ล่วงเลย จะได้
เฮ้ย
แตกเลยดิ
แตกเดี๋ยวอ่อนเนาะ แต่เวลาอีกตัวมันก็แตกคือเก่า
ใช่ไหม
แตกในหมอ อังปุ๊
เดี๋ยวไปเตะที่ปาก มันกรอบ
ปากแตก นี่อะไร
โอ้ดูแตกแตกกินเลย กินเลยไปเลย เออ นี่ ไอ้แบบ ปากมันเงียบไปนิดหนึ่ง
เครื่อง
ไม่เป็นไรแล้ว
เครื่องมันรุดเลย
ตั้งใจอยู่แล้ว
เอาผลล่วงเลยเด้อนี่
เดี๋ยวไหน
เอาจะให้ล่วงไม่ล่วง ตามหน่วยเกาะกัน
อะไรมันมองเห็นง่ายอยู่แล้ว ที่เขาตัดอยู่
ล่วงแล้ว
โอเค
คนอ่ะจะล่วงไหม
เนียนไหมละเนียนไหมละ
หมดแล้วตัวนี้ เพี้ยน
อ้าวคิด
กับวัน ยี่สิบบาทเด็ก
เป็นต้น ครับ พี่น้องต้นนี้ อย่างเยอะครับ แต่หมดแดงก็เยอะครับตั้งกองถ่ายนานไม่ได้ครับต้องรีบเก็บรีบรีบลงนี่รั่วโอ้โห ปาดโอ้ ปาดหมดแดงยังเยอะครับ หมดแดงกัดมือละ งูนี้ขวามือโอ้ไปนู่น อ่ะรีบเก็บแล้วไปสรุปยอดทางล่างครับปะปะปะเยอะจริง อ่ะพี่น้อง ต้นหมดแดงครับต้นเดียวเบ้ นี่รีบครับพี่น้องหมดแดง นี่คือก็เอาลังหมดแดงมาด้วย อ๋อนี่แตกก็มี
หลวงลงมาแตก
มันอ่อนเนาะก็เลยแตก เอาอย่างเยอะ เครือครับพี่น้องเครือยังใหญ่
คืออย่างใหญ่
พันไก่ขึ้นไปแล้ว
เรืออย่างใหญ่
อันนี้มีไม่มีหน่วยมีแต่ดอก
หน่วยเนาะเต็มหน่วยว่ะ
ปอด
คนบางคนก็ชอบดอกคนซื้อนะ
เอาไป ปละกระลายกันไปงั้น เฮ้ย
ผมจะซื้อประสาน ซื้อผม
ดอกอย่างไร
ต้นกินง่ายๆน้ำนิดหน่อยเนาะ
หมดแดงต้นนี้อีกแล้วครับพี่น้องบอย ไม่มีใบใหม่ที่ทำครับมาทำอยู่ก็หน่วย โอ้ จะหวังทำรังอยู่ก็หน่วยอีนุนเลย ฮะ ยังมากครับต้นนี้ นี่ หมดแดงก็เยอะ นี่ เอาเก็บรีบเก็บครับ วายวายวาย มาแล้ว เอาพี่น้องเอ้ยต้นนี้ปลาได้ยังเยอะครับ หมดแดงก็เยอะ ปลาถุงนี่ถุงเดียว เกือบสิบโลเลยครับนี่ โอ้ยไม่ตัวใหญ่ เดี๋ยวยิกให้ดูจักหน่อยครับ โอ้นี่ยิกเขาด้วย <laughs> โอ้ ว้าลงลงไปก่อนครับเดี๋ยวไปขึ้น ตัวนู้นอีกเหมือนจะพอเลยครับแต่สองตัวนี้นะไปลงไปไปเก็บอีกนักแล้ว ครับพี่น้องก็พอแล้วครับสำหรับวันนี้ คนหลายเลยครับเดี๋ยวไปสรุปยอดที่รถครับไปครับ สรุปอีกตะกร้าหนึง กำลังกลับรถครับพี่น้องเดี๋ยวเอามิมก่อนเห็นมิมครับ นี่ห้องน้ำยังอุ้ม ห้องน้ำยังปองเลยล่ะเหมือนรังสวยนะแบบนี้ไม่แก่
สวยสวย
จากการคำนวณวิเคราะห์คุณภาพ
จากประสบการณ์
ทำเลย
ขอบขาวอยู่
เออหัวหน้ำอย่างป้อง เอาเอาลงมาข้างล่างเลย มีมิมไม่มีหมดแดงหรอกครับ ไม่ค่อยถูกกัน สำหรับนานี่นะอ่ะ ขึ้นเลย อ่ะ ขึ้นล่างแล้ว โดนควนแล้วใช้ทูบ หน้านี้ต้องระวัง เอาหากรรไกรก่อน ทำงานมือเดียว หัวหน้ายังไม่เห็นเลย ก็เหมือนจะมีเนาะ กำลังแห่งหมาดๆซะด้วย ฮะอยู่ยังไงนอน เอ๊ะ เพิ่งอยู่กิ่งไหน
วันเจอ
สองกิ่งนี่แหละ
มัน
อืม ไอ้ยะ กิ่งนี่แถมมาเฉย อ๋อมันจะหาย ต้องใช้ควนเรื่อยๆ ดอกลัง กำลังออก ฮะ
อืมแต่แต่เดินไม่ดีแล้วเลย หลังทางนี่
อยู่กิ่งนี่แน่นอนเลยมาตัดเลย ตัดไก่เกินหรือเปล่า กำลังใส่เที่ยวสอง ในกลาง มีหน้าไหมนะ คือมีแต่เกสร ฮะ หน้ามันอุ้มแท้ไม่มี เอาเลยแหละกระเทิน โอ้มีสันบนหรือเปล่า มันแทะมัน มันแซมกันเนาะ อือหือ อ่ะเดี๋ยวไปลงดูด้านล่างครับ อ่ะพี่น้องถึงรถแล้วครับ ว้าว
ตามดอกสิบโล
อ๋อ รวมๆแล้วน่าจะได้ยี่สิบ
อันนี้ก็มันหาหัวกู
ยี่สิบ ฮะ
อันนี้ก็ห้าแล้ว
นี่
อีก
อู้
ยามอีก
พยายามอีกของพานไก่
ยามอีก อืม
โอ้ โอ้
เน้นเครือครับเน้นเครือ เทรวมไหม
ออดอ่ะไม่ต้องร่วมก็ได้ครับ
อืม
มันดูหลายดีว้า ครับพี่น้องพอแล้วครับพี่น้องวันนี้ก็หาไม่นานครับเพียงแต่อากาศมันร้อนเนาะ แต่เราก็รู้ตำแหน่งรู้ต้นแล้วครับเคยเก็บเมื่อปีที่แล้วนั่นแหละ ก็หาไม่นานครับก็ได้มา อย่างไรครับประมาณ นาๆจะถึงยี่สิบโลเลยครับ
ยี่สิบอยู่ดอก
ได้อยู่ครับนี่ก็บ้านผมก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับพี่น้องไม่แก่ด้วย
เพราะว่า เพราะว่า
เรามาก่อนเขา
วันนี้มีแต่หน่วยด้านน้ำหนักมันดีอยู่แล้ว
อ๋อเด็กเราก็มีอีกลังนึงไม่มีน้ำ <laughs> มีแต่เกสรอ่ะพอครับพี่น้องสำหรับคลิปเก็บผักอีนุนหรือผักสาบครับพี่น้องวันนี้ก็มาครับพานไก่ครับจากช่องไก่คนหากินครับ
ครับ
พานผลครับ ชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผม จบคลิปครับเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เก็บ